สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมก็กระป๋องคุงกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ในเกม Jump Force นะครับ โอเคซื้อมาใน Steam นะครับวันนี้เรามาเล่นในโหมดออนไลน์กันนะครับ นี่จบ online battle นะครับ เอา map ผู้เล่นนะครับ อันเดี๋ยวนะ เดี๋ยว match rank เหรอ Choose match เอา match ผู้เล่นนะครับเหนื่อยการใช้กระสุนการต่อสู้ไม่มีนะครับ ต้องดีแล้ววะดีอยู่แล้ว เจอกันนะครับ ไม่ระบุได้หมด เจอใครได้หมด ไม่ระบุโอเคเชิญเพื่อนไม่มี โอเคครับ ซึ่งเขาบอกก่อนว่าเกมนี้นะครับต้องใช้ สิ่งที่เรียกว่าจอยเล่นนะครับแต่ว่าผมไม่มีจอยเพราะฉะนั้น คีย์บอร์ด <laughs> คีย์บอร์ดมหาปลัย <laughs> เคนชิโร่อยู่แล้วครับผม เรา คือเห็นที่เห็นเป็นเลเวลหนึ่งก็เพราะว่ามันแบบผมมาเล่นอะไรครั้งแรกครับ ก็ ไปฝึกพอมาสมควรก็พอได้ผม GO อยู่แล้วสุดท้ายขาดไม่ได้เลยตัวนี้ผมชอบมาก เดี๋ยวนะเอา DO ก่อนเอาพีชเข้ามาแล้วก็เอา คามุยะมาแจ๋ว เดี๋ยวนะ อันนี้คือเล่นกับคนใช่ไหมเนี่ย สุ่มแมปไปเลยคือเล่นกับอ๋อจับคู่โอเค ก็ถ้าเกิดบางครั้งคือถ้าเกิดคลิปนี้มันกระตุกก็ขอโทษนะครับเพราะว่าเน็ตบ้านอาจจะเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่คอมไม่รู้นะครับแต่สนุกชิบหายเกมนี้เอฟเฟกต์อลังการโคตรนะครับ อาจจะแพ้นะครับผมว่าคือมัน คือเขาใช้จอยเล่นกันอะเอาง่ายแต่ผมใช้คีย์บอร์ดเล่น อาจจะรอนานนะครับเพราะว่ามัน ไม่รู้ <laughs> มันเพราะอะไรไม่รู้ผมว่าผมเลือกหลายเพศนะหลายภาษานะครับหลายภาษาคือหลายประเทศนะครับ ฝรั่งอะไรคนไทยได้หมดตอนนี้นะครับ นานแล้ว เฮ้ยนานวะ มีฝึกระหว่างรอด้วยฝึกระหว่างรอ จับคู่นานมาก เฮ้ยทำไมจับคู่นานจังเลยนี่ เกมนี้เขาไม่นิยมกันเหรอ บ้านนะ คนยืนเคาน์เตอร์ต้องบ้านด้วย ไม่มีอะไรเข้ามาเลยเนาะ มาตบไก่นะครับ <laughs> ตบผมนี่แหละตบไก่ <laughs> ผมช้าดื่มน้ำ โอเค เฮ้ยนานมากนานจริงนะเนี่ยโคตรนานเลยอ่ะ กูไปฝึกระหว่างรอแล้วกัน นานชิบหายเลย เดี๋ยวเห็นไหมครับ RB ครับเป็นการใช้จอยนะครับ คือผมจะเสียเปรียบทางนี้มากเพราะว่ามันเป็นเกมใช้จอยที่ผมไม่ใช้
見届けるがいい。
จงเป็นหลักสีพยาน
この俺の戦いを。
ให้การต่อสู้ของฉันซะ
さっさと終わらせて飯にすんぞ。
รีบๆทำให้จบแล้วกินข้าวกันเถอะกูไม่กิน <laughs> ไม่หิว นี่คือการซ้อมรอนะครับรอจับคู่ เนี่ย มาให้กระทืบเล่นหน่อย กูเบื่อ มากๆ เห็นนะมันไม่ทำอะไรหรอ เอาไอ้เชี่ยเห็นว่ามันไม่ทำมันก็ทำด้วยว่ะ อะไร ไว้ใจหน่อยไม่ได้ เผลอแล้วมึง ไอ้สะบัดลุย ไม่โอ้ยเชี่ยเอ้ยท่านี้ ถึงด้วย ลมมันพ้น แต่ทางกับโลกนี้ เฮ้ยชิบหายแล้ว โดนด้วยล่ะประเด็น ได้เขาตอบไม่ตาย พี่มหาไอ้สกาโลกยี่สิอย่าง เกียดอ่าน อะไร นี่ ท่านี้มันจะลด power ของฝั่ง คุณไม่ได้ช่วย แม่งสับ มาใกล้ๆมือเจ๊หน่อย ไม่ถึง จบกันเท่านี้ ทุกสิ่งของคือสู้ตายไปเรื่อยๆไม่ตายด้วย เฮ้ยเชี่ย แม่งมือแถม อะไรของมึงนะบล็อกอีกไม่ถึงด้วยประเด็นหน้าบล็อก มึงอะไรบล็อกแตก กูขอปืนกลคืน หายไปซะ กูรอต้องนานทำไมคนที่เขา มา ฮะ ผมเสียนะ นี่มึง เอ้ย ชิ
天に送ってやる。
นี่ ส่ง เฮ้ยเชี่ยซ้ำ นี่ไปโดนนี่ครับพอ ของคือละเมื่อกี้ ของคือละ มันใจเพื่อนลูกเมีย เคนชิโร่ได้กล่าว โอ้ยไกลเกิน อุ้ย ทำไมจับคู่นานจังวะ อุ้ยคนเล่นได้ไงเนี่ย อะไรอีโซ่อีกโซ่อะไร มิดดับเล็ก ต้องมีจัด ใกล้ๆดิ เฮ้ยเนี่ยโอ้โหเข้าไปโดน นี่ ขอตบที นี่ ส่งไปถึงลูกเมียกูเลือกแค่นั้นไม่เริ่มรีเลือดใหม่รอบ คือติ๊ก มีต่อ โอเคกันนี่อัดแม่งเลย อันนี้ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน ลุกขึ้นมา มันบล็อกได้ อันนี้บล็อกได้ไม่ได้มึง ถ่ายเทพ นี่ เฮ้ยมันนานจังวะ เคนชิโร่ เสยแม่งเลย ไก่นะสปีด มีต่อ มีแถวว่าต่อรอง ถ้าโดนยาก เข้ามาใกล้ๆเราเลยน้อย นี่ไงมึง
大丈夫。
จริงๆแล้วอ้าวเหี้ยกูเรียกมาเมื่อกี้มันไม่เกิดวะ อุ้ย ตาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมองไม่ทันตายแล้วกูแล้ว เกียร์สองวะน่ะ เกียร์สองใช่ไหมมึงเอานี่ไปแดกซะ เกียร์สองเหรอ โอ้ยเลื่อนรีใหม่เลย เอ้ยเชี่ยหักกระดูกมั่งเลยนะมันครับ ไอ้เชี่ยทำไมคนมันนานจัง
大丈夫。
ดาบต้องเจอส้นตีน ส้นตีนจริงใจเถอะเอ้ย ตีไงไปไหนนะมึง โดนไหม ท่านี้มันต้อง รอจังหวะดีๆ การสั่นอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ภาษา ไอ้เหี้ยวีคำโดน เฮ้ยผมว่ามัน10 นาทีนี่มันไม่ใช่นะ เดี๋ยวนะ10 นาทีมันไม่ใช่ละ มึงจะนานกันไปแล้วนะ อะไรวะคนอยู่ล็อบบี้ เนี่ย คุณยืนที่ไม่มาเล่นกันวะ แมทแรงกันนะเอา กูแมทแรงเลยเอามา เพื่อจับคู่ง่ายขึ้น เซตเดิมครับผมว่าเซตเดิมผมรักมาก เคนชิโร่ก่อนเลยแล้วก็พีคไป เอ้หรือจะเอาซาโบไป วู้ได้แล้วไอ้เหี้ยมันจะว่าได้นะครับ X บอลบอลนะครับตัวสร้างด้วยนะครับตัวสร้างแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็ โอ้ยคือแบบนั่งรอนานมาก เจโดตัวสร้างอย่างเท่
見届けるがいい。
จะไปซื้อพยาให้กับสุกุชซะ
この俺の戦いを。
โดนตบยับแน่เลยกูเดี๋ยวเต้นว่ะเฮ้ยแต่น่าจะเก่งนะดู ตัวแปลกๆอินุยาชะใช่ไหม เอ้ยกระสุนยานโอ้โห อุ้ยแล้วไม่ปล่อยเลย ปากว่า
このディオが手を貸してやろう。ダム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 。哀れなや。
อุ้ยต้องจับอันนี้จับอันนี้ต้องจับ
楽しくなってきたら隙だらけだ。
ออกจับ อย่างนี้ ไอ้ที่กูบล็อก เอ้ากดบล็อกผิดนี่หว่า
いい
โอ้ยเหี้ยโดนไถไม่เหรอ โดนโวหรือเปล่า โดน ล็อกเลยนี่โอ้
時の中は
ไม่เป็นไรของกู
このディオだけだ。
ไม่เอ้ยโดนอีก ทำไมกูโดนเนี่ย นี่ไงมึง ทำไมกูต้องมา เล่นอย่างนี้กับมึง
これが拙者の本気でござる。
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยก็ปิด โอ้ยต้องแตกไม่พอเลยดูไอ้เหี้ยคนแย่เลยเออเอาไปโอเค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  มันเลย ขอคืนละ อ๋อจุดอ่อนไม่ใช่ตรงนี้โอเค จุดอ่อน คิดถึงไหมเอ่ย ท่าที่คุณ เคาน์เตอร์ไม่ได้เคาน์เตอร์ไม่ได้ โอ้ก็ถึงวิญญาณกูเกลียดท่านี้ว่ะ
完全なる
เจ้ากูไม่มีเหรอ
完全なるとどめよ。
รำคาญด้วยมึงน่ารำคาญมาก เดี๋ยววนแล้วก็ หักหน้าแม่งเลย น่ารำคาญ
時の中は
ไอ้ตัวนี้น่ารำคาญสุดเลยพูดเลย ควรต้องตี เจ๊มา โอ้ย ชินดาชิเล่ ตีมึง คุยผงเหรอ หักกระตุกเรียบร้อยตายเลย เอาดิ ชินดาเซ่ เดี๋ยวฉันออก ตากูละ โอ้ยไม่ใช่ติดมาพอดี โอ้โหโดนหนักเลย เดี๋ยวตากระดูกมันได้อยู่ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่เหมาะกับอติที่มันไม่ค่อยดี ไอ้เชี่ยบล็อกแตก โอ้โดนหนักเลย ต้องเปิดแล้วล่ะเช่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องเปิดแล้วล่ะ บล็อกดีว่าแล้วบล็อกทันไงก็บล็อกทันนะตอนนี้โกง
幻の
そこね。
แต่กำลังก็ท่าอื่นอะโกงหมด
素敵でしょ。プレゼントよ。甘い。こっちよ。
เนี่ยบล็อกแตกเยอะบล็อกแตกเยอะ เดี๋ยวตั้งหลักไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้อุ้ย
どうかしら。
ไอ้เหี้ย โดนก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยที่จะเซนเซไม่ทัน เหนื่อย เหนื่อยสุด